วันนี้เรามาดูสุดยอดโรงพยาบาลสนามกันนะครับ ว่าแต่ละที่เนี่ยเขาคิดกันมายังไง เรือลำนี้มันเป็นเรือบรรทุกน้ำมันครับ แต่เอามาดัดแปลงทาสีขาว แล้วก็แต้มด้วย Red Cross ก็แต่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าจะดีหรอ มันใกล้ชุมชนหรือเปล่า จากตามข่าวเนี่ยเขาก็เปิดรับให้คนลาวเนี่ยกลับเข้าประเทศ เตียงเนี่ยเขาใช้ทำมาจากกระดาษแข็งครับ พันเตียงได้ภายในเวลา สิบ วันสปป.ลาวเนี่ยก็ต้องขอชมเชยเลยนะครับ เพราะว่าไข่ยังไม่แตกเลยยังไม่มีผู้ติดเชื้อเลย แต่มันมีข่าวอะไรบางอย่าง สบายดี สวัสดีครับวันนี้เราเห็นบทความอันนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราเลยอยากจะแบ่งปันนะครับ ว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาทำโรงพยาบาลสนามขึ้นมาเนี่ยเพื่อรองรับผู้ป่วยนะครับ แต่ว่าบางคนนะจะมีความรู้สึกว่าโหถ้าเกิดว่าประเทศนั้นๆเนี่ยตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องวิกฤตแน่ๆเลย จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ โรงพยาบาลสนามเนี่ยมีเอาไว้สำหรับช่วยแบ่งเบาภาระให้กับโรงพยาบาลจริงๆครับ บางประเทศอาจจะมีผู้ป่วยค่อนข้างเยอะนะครับ หรือว่าบางประเทศเนี่ยอาจจะมีผู้ติดเชื้อเริ่มต้นเนี่ยอาจจะเยอะ แต่ว่าในโรงพยาบาลเนี่ยเอาไว้สำหรับผู้ที่วิกฤตจริงๆนะครับ เขาก็เลยตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นมา ซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นว่าเมืองไทยก็จะมีโรงพยาบาลสนามอยู่ด้วยนะครับ เกิดขึ้นมาแล้วประมาณ สองสาม ที่ เอาไว้รองรับสำหรับผู้ที่คัดกรองเชื้อโรคณเบื้องต้นครับ อย่างลาวเองเนี่ยก็ยังไม่มีโรงพยาบาลสนามนะครับ แต่ก็จะมีสถานที่กักตัว สิบสี่ วัน เดี๋ยวเราคงไปดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าของไทยมีอะไรและของลาวเนี่ยมีอะไรถ้าแรกๆเนี่ยจะจำกันได้ก็คือโรงพยาบาลสนามเนี่ยเกิดขึ้นคือประเทศจีนครับ ณ ตอนนั้นเนี่ยประเทศจีนเนี่ยเป็นที่ฮือฮามากเลยครับว่าเป็นที่ระบาดโรคพยาธิโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นประเทศแรก และเขาก็ได้จัดเตรียมโรงพยาบาลสนามขึ้นมา แล้วทุกคนก็ต้องฮือฮาว่าเขาสามารถสร้างโรงพยาบาลสนามพันเตียงได้ภายในเวลา สิบ วันณตอนนั้นเนี่ยเราไม่เคยเชื่อกันเลยนะครับ คนก็มีความรู้สึกจับจ้องไปแล้วก็จะเป็นไปได้หรอเพียงแค่ สิบ วัน สถานที่ถึง สองหมื่นห้าพัน ตารางเมตรนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่เพียงเต็นท์ด้วย เป็นสิ่งก่อสร้างด้วยครับ แล้วเราก็จะเห็นว่า โอ้โห รถแทรกเตอร์มากมาย แล้วก็รถขนของเป็นแผ่นเป็นผนังเนี่ย เป็นโครงสร้างซึ่งค่อนข้างที่จะแข็งแรงถาวร แล้วขณะเดียวกันนะตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่กุมภามีนาอากาศหนาวมากๆ แล้วเขาก็สามารถสร้างเสร็จภายใน สิบ วันจริงๆ อันนี้ก็คงจะต้องขอยกย่องแล้วก็นับถือนะครับ ที่เขาสามารถสร้างโรงพยาบาลสนามเนี่ยได้เพียงแค่ สิบ วัน จีนเองเนี่ยก็ไปสร้างโรงพยาบาลสนามอย่างเงี้ยกับที่ที่อื่นด้วยนะครับ แต่แล้วในที่สุดการทำอย่างนี้ประเทศจีนก็เลยสามารถคุมเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยไม่ให้แพร่กระจายออกไปได้นะ ประเทศที่สองนะครับก็คืออย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วครับนั่นก็คือสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของผู้ติดเชื้อณตอนนี้เลย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยณวันนี้มีผู้ติดเชื้อถึงเก้าสิบล้านคนนะครับ แต่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีผู้ติดเชื้อรวมกันถึงต้องยี่สิบล้านคน สิ่งที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาได้สร้างโรงพยาบาลสนามขึ้นมาเนี่ยเขาใช้ศูนย์กีฬาเทนนิสแห่งชาติเลยนะครับของบิลลี่จีนที่เป็นสถานที่แข่งขันเทนนิส ยู เอส Open Grand Slam นั่นเองเขาใช้สนามแข่งกีฬาอันนั้นเนี่ยเป็นโรงพยาบาลสนามนะครับสามารถจุได้ถึงสามร้อยห้าสิบเตียงนะเหตุผลที่เขาใช้โรงพยาบาลสนามในสนามกีฬาก็เพราะว่ามันเป็นพื้นที่โล่งแล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดห่างไกลกับชุมชนแล้วก็สามารถจัดการได้การเข้าการออกสามารถปิดประตูแล้วก็ไม่ให้ผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยหนีออกไปได้เขาก็เลยนิยมใช้ศูนย์กีฬาเอามาทำเป็นโรงพยาบาลสนามครับและอีกอันหนึ่งก็คือที่น่าสนใจเลยก็คือเขาใช้เรือครับเป็นเรือพยาบาลคอมฟอร์ตนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรือลำนี้มันเป็นเรือบรรทุกน้ำมันครับแต่เอามาดัดแปลงทาสีขาวแล้วก็แต้มด้วย Red Cross ก็คือแถบกากบาทสีแดงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโรงพยาบาลนั่นเองสามารถรองรับผู้ป่วยได้ถึงพันเตียงเลยนะครับเรือโรงพยาบาลอันนี้ไม่ได้เอาไว้สำหรับรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับแต่เขาเอาไว้รองรับผู้ป่วยหนักๆผ่าตัดหรือโรคประจำตัวอะไรก็แล้วแต่จากโรงพยาบาลบนพื้นดินนั่นแหละส่งมาที่เรือโรงพยาบาลในเรือเพื่อที่ให้โรงพยาบาลนั้นๆเนี่ยมีพื้นที่ว่างในการจัดเตรียมให้รับ ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยได้มากขึ้นอันนี้เป็นแนวความคิดที่ทุกคนต่างฝ่ายต่างช่วยกันนะครับเพื่อให้ระบบสาธารณสุขของประเทศนั้นๆเนี่ยมีความคล่องตัวและรองรับได้มากขึ้น ประเทศต่อไปก็คือประเทศอินเดียอันนี้ก็คงจะต้องเอาไอเดียดีๆอันนี้ของประเทศอินเดียเนี่ยมาหยิบยกกันนะครับเพราะประเทศอินเดียเนี่ยมีประชากรค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ติดค่อนข้างสูงเลย โรงพยาบาลสนามของที่เนี่ยเขาคิดวิธีการแบบแปลกๆนะครับก็คือเตียงเนี่ยเขาใช้ทำมาจากกระดาษแข็งครับ ซึ่งมันมีกระดาษแข็งเนี่ยเป็นสิ่งที่เบาบางแต่เวลาเอามาพับกันแล้วเนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงสามร้อยกิโลกรัมด้วยกันครับมันผมว่ามันเป็นความฉลาด อันนึงเลยแหละเพราะว่ามันสามารถโยกย้ายเปลี่ยนที่ได้ move คล่องตัวได้และขณะเดียวกันเพิ่มหรือลดเนี่ยก็ได้ ก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือคุณหมอหรือนักวิชาการเนี่ยก็ออกมาบอกว่า ไอ้ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมันสามารถ อยู่บนพื้นผิวที่เป็นกระดาษเนี่ยได้เพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองแต่ถ้าเกิดไปอยู่บน โลหะ เป็นเตียง หรือว่าเป็นวัสดุที่แข็งมันเนี้ยนะครับไวรัสตัวนี้จะอยู่บนพื้นผิวนั้นๆได้ถึง สามถึงสี่ วันด้วยกันอันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาราคาถูกเปลี่ยนแปลงง่ายขนย้ายสะดวกเบา เพิ่มได้ตลอดเวลาในทุกสถานที่อันนี้ ผมเห็นว่าหลายๆประเทศก็เอากระดาษเนี่ยมาทำเป็นกล่องแล้วก็มาทำเป็นเตียง ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยครับ อันต่อไปก็คือลอนดอนนะครับประเทศอังกฤษเนี่ยก็ได้ปรับเปลี่ยนจากศูนย์การแสดงสินค้านะครับที่ชื่อว่า Excel Exhibition Center เนี่ยคล้ายๆบ้านเราก็คงเป็นเมืองทองธานีนะครับเป็นศูนย์แสดงสินค้าถ้าเป็นที่สปป.ลาวก็คงเป็น ไอเทค นะฮะที่เป็นศูนย์แสดงสินค้าซึ่งด้านบนสุดเนี่ยเป็นเหมือนกับลานคอนเสิร์ตนะฮะก็คงจะเป็นลักษณะคล้ายอย่างนั้นหรือด้านข้างๆเนี่ยก็จะมีพื้นที่โล่งค่อนข้างเยอะมากมายอันนั้นเนี่ยก็คงเป็นบริเวณที่กว้างแล้วก็ รั้วรอบขอบชิดสามารถที่จะทำเป็นโรงพยาบาลสนามได้นะตรงนั้นเนี่ยก็สามารถบรรจุผู้คนได้ถึงต้อง สี่พัน เตียงด้วยกันขณะเดียวกันในข่าวมาก็บอกว่าเขาเปิดรับอาสาสมัครผู้ดูแลผู้ป่วยเนี่ยเป็นลูกเรือจากสองสายการบินใหญ่นะฮะผมคาดเดาว่าคงตอนนั้นเนี่ยธุรกิจการบินคงหยุดลงแล้วก็มีพนักงานเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้ทำงานก็เลยรับอาสาสมัครที่จะเอาลูกเรือพวกนั้นเนี่ยมาดูแลผู้ป่วยนะฮะ รัสเซียได้สร้างโรงพยาบาลชั่วคราวนะครับแห่งแรกที่กรุงมอสโกนะครับไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณหกสิบกิโลเมตรแล้วก็บรรจุผู้คนได้ถึงต้องห้าร้อยเตียงด้วยกันแต่ละประเทศเนี่ยเขา ตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อที่ให้ห่างไกลผู้คนแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดการเข้าออกได้เพราะว่าเราจะต้องกักกันแล้วก็ควบคุมเชื้อโรคนะฮะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะครับโรงพยาบาลสนามเนี่ยเอาไว้สำหรับผู้ที่มีเชื้อเริ่มต้นแล้วก็เอามาอยู่รวมกันสิ่งที่น่ากลัวก็คืออยู่ในโรงพยาบาลมากกว่าเพราะว่าคนพวกนั้นที่ได้รับติดเชื้อแล้วก็มีอาการมากมายเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็อยู่ในห้องปลอดเชื้อดูแลอย่างใกล้ชิดมีเครื่องออกซิเจนหรือมีอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดโรงพยาบาลสนามที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเป็นผู้ที่เริ่มต้นแล้วก็ไม่มีอาการครับแต่ว่าเขาอ่ะมีเชื้อโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นคนพวกนี้นะครับก็จะอยู่รวมกันแล้วก็ไม่ได้มีอาการก็ปกติดีครับอยู่กันกินกันตลอดเวลาจนกระทั่งครบอายุได้ยาฟื้นฟูร่างกายแล้วก็ผลสุดท้ายก็ตรวจ ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามแล้วไม่มีผู้ติดเชื้อบุคลากรทางการแพทย์ที่จะดูแลผู้ป่วยเนี่ยก็ใช้คนน้อยลง ก็เพราะว่าคนพวกนั้นไม่ได้เป็นคนที่ สุ่มเสี่ยงและอันตรายแต่ถ้าเกิดมีอาการหนักๆเนี่ยก็จะส่งผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยเข้าสู่โรงพยาบาลต่อไป อีกอันหนึ่งครับก็คือประเทศบราซิล อันนี้เนี่ยเขาปรับปรุงสนามฟุตบอลเลยนะครับ เป็นที่จัดแสดงคอนเสิร์ตขนาดใหญ่เลยล่ะ เป็นชื่อดังที่สุดในเซาเปาโลนะครับ ก็สามารถบรรจุผู้ป่วยได้ถึง สองร้อย เตียง อันนี้แต่ละประเทศเขาก็จะปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงวิธีการกันไปในแต่ละประเทศนะครับ ลองมาดูของเมืองไทยครับ เมืองไทยเนี่ยสถานที่แรกของโรงพยาบาลสนามเนี่ยก็ถือได้รับความชื่นชมจากนานาประเทศนะครับ ก็เพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยเพราะว่าเขาใช้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ในการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหอพักที่เอาไว้สำหรับงานเอเชียนเกมนะครับ ซึ่งมีความสูงถึง สิบสี่ ชั้นด้วยกัน ตรงนั้นเนี่ยเขาเอาปรับห้องต่างๆเนี่ยเอามาทำเป็นโรงพยาบาลสนามครับ เพิ่งเห็นเหมือนกัน แล้วก็ดูภาพแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าสวยงาม แล้วก็น่าอยู่ แล้วก็ดูแล้วไม่ใช่เป็นโรงพยาบาลสนามที่อยู่กลางแจ้ง แต่เป็นโรงพยาบาลสนามเหมือนกับอยู่ในโรงแรมเลยด้วยซ้ำไป สามารถรองรับได้ถึง สามร้อยแปด ห้อง นั่นหมายความว่าห้องละสองคนหรือสามคนเนี่ยก็อยู่ได้ประมาณเป็นพันเหมือนกัน ณ ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่ปิดโดยที่ไม่สามารถมีใครเข้าออกได้ แล้วก็นำผู้ป่วยเนี่ยมาอยู่รวมกันนะฮะ แล้วณปัจจุบันเนี่ยล่าสุดเนี่ยครับมันคือสมุทรสาครที่มีผู้ติดเชื้อใช่ไหมครับ เขาก็เลยสร้างโรงพยาบาลสนามเนี่ยอยู่ในตลาดกลางกุ้งเลยครับ เสร็จภายใน สาม วัน แล้วก็ในนั้นเนี่ยก็มีผู้ดูแลรักษาผู้ติดเชื้อนะครับ ที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยให้อยู่ณบริเวณนั้น แล้วเราก็มีข่าวดีเมื่อเมื่อวานนี้เองที่ออกมาว่าประมาณต้องร่วม ยี่สิบ กว่าคนที่ไม่มีผู้ติดเชื้อแล้วก็เอาออกมาข้างนอกได้ แล้วก็คนที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการรุนแรงแล้วไม่มีอาการเลย เราก็จะบำบัดแล้วก็จะทำให้เขาหายดีแล้วก็ออกมาข้างนอกได้ คาดการณ์กันว่าถ้าเกิดสถานการณ์เนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อีกสองอาทิตย์ครับ นั่นหมายถึงว่าสิ้นเดือนมกราคม สิ้นเดือนมังกรเนี่ยครับ ตลาดกลางกุ้งก็จะสามารถเปิดบริการได้ อันนี้คือคำพูดมาจากคุณหมอที่บอกมาเมื่อวานนะครับ แสดงว่าสถานการณ์โควิดตรงบ้านเราเนี่ยก็กำลังจะดีขึ้นดีขึ้นนะครับ แล้วก็มาตรการอันนี้ก็ได้ส่งผลไปถึงต่างจังหวัดทุกๆต่างจังหวัดนะครับ ว่าตอนนี้มีผู้ติดเชื้อเนี่ยเดินทางแล้วไปอยู่ในแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัด ตอนนี้แต่ละจังหวัดเนี่ยก็ได้เตรียมการกัน แล้วก็เป็นข่าวที่ผมว่ามีความรู้สึกว่ามันน่าภูมิใจแล้วก็ดีใจนะครับ ที่เราช่วยกันสถานที่เอกชนโรงแรมโรงพยาบาลหรือที่ว่างเปล่าเนี่ยพร้อมที่จะบริจาคพร้อมที่จะช่วยเหลือให้ใช้สถานที่ของเขาได้ แต่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าจะดีหรอมันใกล้ชุมชนหรือเปล่า ไอ้ตรงเนี้ยเขามีมาตรการดีมากครับ เพราะว่าในส่วนของส่วนกลางหรือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาได้จัดเตรียมเขามีมาตรการ ซึ่งเขาพยายามที่จะรัดเข็มขัดแล้วก็ให้ผู้คนเนี่ยปลอดภัยมากที่สุด เขาไม่มีทางที่จะทำให้ มันมีความสุ่มเสี่ยงแล้วทำให้มันเกิดการระบาดต่อไปอีกหรอกครับ หันมาดูสปป.ลาวครับจริงๆแล้วสปป.ลาวเนี่ยก็ต้องขอชมเชยเลยนะครับเพราะว่าไข่ยังไม่แตกเลยยังไม่มีผู้ติดเชื้อเลยแต่มันมีข่าวอะไรบางอย่างซึ่งณเมืองไทยเนี่ยก็มีผู้ติดเชื้อค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ เป็นคนต่างชาติหรือคนจากสปป.ลาวเองที่มาทำงานอยู่ที่นี่ก็คิดว่าอยากจะกลับไปที่ลาวเขาก็เลยเดินทางแต่ว่าเดินทางของเขาเนี่ยผมเห็นข่าวมา สองสาม วันเนี่ยเป็นการหลบหนีจากเมืองไทยเข้าไปที่สปป.ลาวอันนี้ไม่ควรทำเลยจริงๆครับเพราะว่าประสบการณ์ที่เกิดจากเมืองไทยก็เป็นลักษณะนี้คุณต้องเข้าออกตามประตูเข้าไปกักตัวสิบสี่วันแล้วมันจะทำให้ประเทศของคุณเองเนี่ยปลอดภัยอย่า เห็นแก่ตัวหรือมักง่ายเล็กๆน้อยๆนะครับว่าเราจะหลบหนีเข้าไปแล้วฉันจะอยากจะกลับบ้านเลยเนี่ยอย่าทำอย่างนั้นครับเพราะจริงๆแล้วตอนนี้สปป.ลาวเองเนี่ยเขาก็เปิดรับนะครับก็คือว่าจากตามข่าวเนี่ยเขาก็เปิดรับให้คนลาวเนี่ยกลับเข้าประเทศยังไม่สามารถรับคนอื่นที่เป็นวีซ่าอื่นๆเนี่ยกลับเข้าไปนะครับคนที่ถ้าเป็นคนไทยก็คงจะต้องมีใบทะเบียนสมรสที่ในสปป.ลาวนะครับที่บอกว่าคุณมีครอบครัวมีหลักแหล่งอยู่ที่ลาวหรือคนลาวอยากจะกลับเนี่ยก็สามารถกลับได้ เพียงแค่คุณไปติดต่อสถานทูตลาวที่ไทยนะครับว่าแสดงเจตจำนงว่าคุณอยากจะกลับแต่มีบางข่าวบอกมาว่าคุณสามารถจะไปติดต่อที่หน้าด่านได้เลย แล้วก็ทำเรื่องครับแล้วก็รอ วันหรือว่ารอเวลาเพื่อให้ทางด้านสปป.ลาวเนี่ยจัดเตรียมพื้นที่เพื่อที่จะรับคุณเข้าไปกักตัวนะครับทั้งหมดเนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับมันคือฟรีครับเพราะว่าจากข่าวที่ออกมาเนี่ยก็ยังรับอยู่นะครับแล้วก็สถานที่กักตัวของสปป.ลาวเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม ที่ด้วยกันนะครับ ที่แรกก็คือสนามยิงปืนอาเซียนหลักยี่สิบเจ็ดนะครับอีกอันหนึ่งก็คือโรงเรียนการเมืองของลาวนะครับแล้วก็อีกอันก็เป็นหอพักสนามกีฬาแห่งชาติหลักสิบหกนะครับ ตรงนี้ก็ทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกันก็จะมีอาหารมีถุงยังชีพมียาสีฟันมีแปรงสีฟันมีที่นอนนะครับอาหารสามมื้อ แล้วก็อยู่จนกระทั่งครบสิบสี่วันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถกลับบ้านได้นะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยก็สปป.ลาวเนี่ยก็ยังไม่มีผู้ติดเชื้อแต่ก็ได้ข่าวมาเหมือนกันครับว่าที่สปป.ลาวเองเนี่ยก็ได้เตรียมโรงพยาบาลสนามเอาไว้เหมือนกันเพราะเราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นมันขึ้นอยู่กับ คน ประชาชนทุกคน ที่จะช่วยเหลือแล้วก็ปกป้องและดูแลแล้วก็ทำตามกฎระเบียบนั้นหรือเปล่าถ้าคุณไม่ทำตามกฎระเบียบแล้วคุณทำอะไรบางอย่างซึ่ง มันทำให้เกิดการแพร่เชื้อเนี่ย อะไรก็ช่วยไม่ได้มันก็คงจะต้องกลับมาเป็นลักษณะที่แย่ลงแย่ลงแต่ในเมื่อแย่ลงแล้วเนี่ยทำยังไงเพื่อให้เราต้องกลับมาให้ได้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นพวกเราอ่ะก็ต้องช่วยกันครับ คราวหน้าถ้าเกิดเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ตอนนี้มันทรงๆ อีก สองสาม วันมันต้องดีขึ้นครับ เป็นกำลังใจกันนะครับ